สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยกับ Roblox นะครับผมวันนี้นะผมมา อยู่ใน map ซูลูนะผมพิมพ์ในช่องค้นหาว่าซูลูก็เจอเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวเราได้ลงไปเล่นแล้วเนี่ย นี่ อ๋อ โอเคครับ อันนี้คือปืนของเรานะนี่แล้วก็อันนี้มีปุ่มเล็งนะครับปุ่มประชิดก็คือแทงนะครับผม อันนี้ปุ่มโหลดนะยิงยิงแล้วก็โหลดนะครับ แล้วอันนี้เป็นหมอบนะผมเป็นนั่งคุกเข่านะก็นี้วิ่งนะครับผมนี่มีแค่นี้แหละมาครับเราไปยิงซูลูกันเนี่ย ไกลๆแล้วนะเล็งกัน ขอมันแม่นขอมันแม่น โอ้โหไม่โดนครับ นัดแรกนี่แหละนี่แหละ ผมว่ามันยืนกันเยอะต้องโดนสักตัวนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมระยะวางผมไม่ถึงนะครับนี่ไงโดนหนึ่ง แตกหนึ่งครับ ได้ได้ได้อันนี้ยากแล้ว โอ้ไม่โดนครับ แล้วเพื่อนเรา นี่ครับแตกสอง ยิงมั่วๆครับ โอเคเพื่อน แล้วก็นี่ครับมันจะมาทางซ้ายแล้วก็ทางขวานะเราต้องระวังนะครับผม เดี๋ยวปุ้มแตกหนึ่ง สองไปชิวๆครับเกมนี้แต่อย่า แต่เราระวังนะผมอย่าให้มันประชิดตัวเรานะเพราะว่าแม่งแทงโคตรเจ็บนะครับพวกนี้ อันตรายมากนะผมถ้าปล่อยให้มันประชิดตัวเราแล้วนี่ไงมันเริ่มมาละมันเริ่มมาแล้วละ แล้วก็แทงแทงสวนเลยครับ เชียแล้วเชียแล้ว โอ้โหตาย บอกแล้วอย่าให้มันนี้นะผมอย่าให้มันประชิดตัวเรานะ ไม่งั้นซวยครับผม โอ้วันนี้เพื่อนไม่คิดจะช่วยกันเลยเหรอ เราดูเครดิตกันนะครับตอนนี้มี เครดิตอยู่เท่าไหร่วะ โอ้ยไม่ถึง อันนี้เลยมั้งครับเนี่ยโอ้อันนี้เป็นของคนตายนี่หว่า เดี๋ยวต้องรอลงไปเล่นก่อนนะผม เนี่ยผมมีอยู่สามสิบห้าเครดิตนะ ตรงนี้ก็จะมีแบบปืนอื่นนะผมปืนพวกแบบปืนลูกมงลูกโม่นะครับ นี่เสร็จแล้ว แล้วก็มีพวกไรเฟิลฟรีอย่างนี้ด้วยนะผม นี่ครับสามารถมาหยิบจับหยิบจองได้ครับผมตรงนี้นะ แต่ว่าปืนนี้น่าจะดีสุดแล้วแหละสำหรับผมนะเดี๋ยวลองเล่นปืนนี้ดิ ลองแบบยิงดูนะผม อืม ก็เหมือนกันนะผมแต่ว่าอันนี้ไม่มีดาบปลายปืนนะ อาจจะ damage damage แรงกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองปืนนี้ไปเล่นซิ เป็นไงปืนโอ้เป็นปืนลูกซองครับผมอย่างนี้ อุ้ยไม่น่าสนใจครับแบบนี้ แล้วก็อันนี้ ไม่ผมไอ้ปืนกระบอกเนี้ยโอ้มันต้องไปเอาตรงนี้นะผม น่าจะต้องไปเอาตรงไหนวะ อืมผมมันคงเคยมาอยู่แล้วนี่ไง อันนี้หรือเปล่าเนี่ยตัวอันนี้เป็นปืนคาบศิลาผมโคตรเก่า บอกเลยปืนอันนี้นะผมยังกาครับ เฮ้ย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 แต่ว่าแต่ damage น้อยว่ะ แต่ว่า พอลุมพอลุมช่วยเพื่อนได้อยู่ครับ น่าแบบใช้แบบตะลุมบอลนะผมอย่างนี้ เออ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 เอ้ยเหี้ยซูลูเอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ตายครับ เอสแม่ โอ้แล้วเพื่อนเราเหลือหกคนครับ โอ้ผมไม่มีอันนั้นไงผมไม่มีแบบ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ดาบปลายปืนนะผมมองแบบประจันบานไม่ได้ไง เออ ผู้รอดชีวิตโอ้ ไปครับเพื่อนเราตายหมด อันนี้ต้องมาเล่นรอบหนึ่งใหม่นะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวเราปืนเดิมมันแหละปืนไอ้อะไรนะ ที่เหลือผมรับไม่ได้นะมันกากเกิน นี่คือปืนอะไรวะ โอ้ไม่ใช่ครับเป็น อันนี้เป็น sniper นะ โอ้เดี๋ยวลองเราลองเราลอง เดี๋ยวเราลอง sniper บ้างนะ อืม อุ้ย sniper อย่างอย่างคมครับ ไกลๆได้หมดครับ sniper นี่ โอ้แต่ว่าเซิร์ฟนี้มันอันนี้ครับผม อันนี้นะมัน reset ใหม่มันไม่หนุกละเดี๋ยวผมหาเซิร์ฟใหม่ครับ โอ้นี่ก็ขึ้นหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองหาเซิร์ฟใหม่ดูนะครับ น่าต้องไปเซิร์ฟเวอร์ที่คนเยอะๆหน่อยนี่ เราไม่ใช่เซิร์ฟนี้นะผม เฮียไม่ใช่เซิร์ฟที่แล้วหรอวะ ขึ้นหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเราไปเซิร์ฟสองซิ เซิร์ฟสอง โอเคครับขึ้นหก มาเรามาเล่นเซิร์ฟนี้ดีกว่านะ อันนี้ก็มีแบบว่าปืนปืนกลอะไรนี้เลยครับเหมือนปืนใหญ่นะ เป็นแบบว่าปืนกลแบบหมุนๆนะ แต่ว่ามันต้องใช้สองคนควบคุมนะผมคนหนึ่งเป็นคนเล็งแล้วก็ คนหนึ่งเป็นคนกดยิงนะครับ นี่ไงมีเพื่อนเราคนหนึ่งแล้ว แล้วโดนซูลูเสียบเสียบแล้ววิ่งหนี ตายตายไหมตาย ตายแน่นอนตายแน่นอนตายแน่นอน ตายนั่นไงว่าแล้ว เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค ก็โดนซูลู แล้วเพื่อนเพื่อนมาช่วยแทงแทงสุเอาซูลูตายครับ โอเคตอนนี้เราสองคนนะผม โอเค เดี๋ยวขอดู ผมมีเงินเท่าไหร่เนี่ย มันจะรี reset เงินให้ผมนะ โอ้ ไม่ถูกใจเลยครับแบบนี้รีมา reset งงเซ็ตเงินให้ผมได้ไงเนี่ย เดี๋ยวผมเอา sniper นะ โอเคครับ sniper มาผมเราไปสู้ซูลูด้วย ต้องโดนสนันหรอวะ อันนี้เป็นแบบ sniper สมัยก่อนนะ ยุคคาวบงคาวบอยอะไรอย่างงี้นะผม เคยเห็นในหนังอยู่นะครับ ก็โบูมล่วง ไม่โดนครับชิบหายแล้วไง เริ่มเข้ามาแล้วนะแต่ว่าเพื่อนเราเยอะนะครับแบบนี้ โอ้โหไม่แทงซะด้วย แล้วก็โอ้ยปืนลั่นปืนลั่น เราเก็บเงินซื้อลูกโม่นะครับแบบนี้ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราเก็บเงินซื้อลูกโม่นะครับ ห้าสิบบาท เฮ้ยผมไปเปลี่ยนเอานั้นมายิงดีกว่าปะ อืม ไปครับ โอเคครับผม แล้วปืนนี้คือปืนอะไรวะ เขาได้บอกไหม อ๋อปืน sniper แล้วก็อันนี้ลูกซอง อันนี้ปืนเริ่มต้นนะผมแล้วก็อันนี้ปืนเล็กๆสามารถโหลดได้เร็วขึ้น เดี๋ยวลองเล่นซิ เออว่ะโหลดเร็วจริงครับ แต่ว่าระยะน่าจะไม่หวังระยะหวังผลน่าจะไม่ไกลนะครับ ยิงไปครับ เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยผมว่าไอ้ปืนไรเฟิลธรรมดากับ ปืนลูกซองเนี่ยโหดสุดแล้วนะผมไซครับผมว่ามันก็งั้นๆแหละ อาจจะเหมาะสำหรับคนเล่นในคอมนะผม แล้ววันนี้ยิงรัวเลยวะ เอาแล้วอะไรเนี่ย มันยิงไม่โดนเลยวะ เฮ้ย ปืนเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งยิงไม่โดนเลย กดยิงแล้วทำไมกูต้อง มา reload ใหม่อีกเอาเฮ้ยปืนเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ มันระยะใกล้เกินนะผม ใช้ลูกซองเนี่ย ลูกซอง ไปครับเรา ไหน สวย แตกหนึ่ง โอ้โหแม่งมากันพืบเลยครับ โอเค โอ้มากันพืบขนาดนี้ โอ้ไม่สามเจ็ดแล้วครับแรงสิบสามเครดิตนะผม แล้วก็จะได้ ปืนลูกโม่แล้วเอ้ยเพื่อนเนี่ยเนี่ยมันมันอันนี้เนี่ยเพื่อน มึงไม่เห็นจริงๆเหรอ อันนี้เขาจะบุกไปช่วยใครเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะตั้งแต่ผมเล่นมา เออตายครับ ผมว่า ผมรู้แล้วผมควรใช้ปืนอะไร อันนี้คืออะไรวะ ไปเพิ่มไปเลยครับชอบมาก ผมว่าปืนนี้แหละดีสุดละ ปืนเริ่มต้นเนี่ย อันนี้เป็นแต่นะผม นี้เป็นลูกโม่แล้วก็อันนี้เป็นแบบ ปืนสิบสี่กระสุนนะผมเป็นแบบเหมือนปืนนี้แหละแต่ว่ามีสิบสี่กระสุน นะครับมีกระสุนสิบสี่ลูกนะแล้วก็อันนี้เป็นดาบนะครับ อันนี้เป็น ชะโออันนี้เป็นแบบสำหรับคนที่เข้าร่วมกลุ่มหรือว่า เป็นดาบเหมือนกันนะครับ ไปครับนี่เห็นไหม ปืนนี้ดีสุดแล้ว แต่ผมยิงด้านนี้ผมต้องวิ่งแล้วนะ ไปวิ่งแล้วเหรอ เอา สวยคร ตูม ไปเราได้ได้ลูกโม่แหละ แต่ว่าลูกโม่ต้องระวังครับผมตายคือตกเลยนะครับ ผมบอกเลยออกก็คือหายนะครับตายก็คือตก โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาได้ไงเนี่ย มาครับมาเป็น ให้ผม หาเงินเล่นๆนะผม บอกเลยแค่นั้นจบ แทงแทงครับแทง แทงมัน ไปครับ ตอนนี้ผมผมมีเงิน อยู่แปดสิบห้าครับ เดี๋ยวผมคิดก่อนนะผมว่าลูกโม่นี่แหละเพราะว่าผมเคยลองเล่นในปืนสี่นัดแล้วนะผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับผมอะ เพราะผมชอบลูกโม่มากกว่า แล้วก็เอาปืนนี้ยิงใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วไง เอาปืนนี้ยิงไกลๆระยะใกล้มันมาประชิดตัวแล้วก็ใช้ลูกโม่นะครับหกนัด แต่ระยะสองระยะนี้มันไม่ได้นะผม มาครับระยะนี้พอได้ โอ้เริ่มร่วงแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม โอ้ม โอ้ไม่ได้ครับ โอ้ม ผมบอกเลยเกมนี้มันเป็นเกมที่เล่นโคตรเพลินนะผม ใครที่ว่างๆอยากลองหาเกมเล่นก็แนะนำครับ เอาละไง โอเคผมคลิปนี้ก็มีประมาณแค่นี้ครับผมเป็นเกมสนุกๆนะใครอยากเล่นก็สามารถตามไปเล่นกันได้นะครับผม